อาจจะมาเองก็เป็นคนงมงายมาก่อนในการก่อนใครพูดเรื่องนิพพานไม่เชื่อคนนิพพานมีสภาพส่งเขาไว้อย่างนั้นต่อมาหลวงพ่อปานวัดวานองโคซึ่งเป็นอาจารย์ท่านเห็นว่าเรามีสันดานชั่วหรือมังก็ส่งให้ไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำประีจะเจริญ ำพ่อไปเดืนกับพ่อสดอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็ทําได้ตามทุกคนที่ว่าพื้นฐานมีอยู่แล้วต่อมาวันหนึ่งประมาณเวลาหกทุ่มเศษหลังจากทําวัดสดมนต์เจริญกรรมาฐานกันแล้วแลวงพ่อสดัก็คุยชวนคุยคนอื่นก็กลับหมดก็อยู่ด้วยกันประมาณสิบงคนวันนั้นท่านก็บ,บอกว่าฉันมีอะไรจะเล่าให้คุณฟัง คือพระที่ไปถึงนิพพานแล้วมีรูปร่างเหมือนแก้วหมดตัวเป็นแก้วแล้วก็นึกในใจว่าตลวงพ่อในี่ไปมากแล้วนิพพานเขาบอกมีสภาพสูงแล้วทาไมจะมีตัวมีตนแต่ท่า,ายังคุยต่อไปว่านิพพานนี่เป็นเมืองแต่ว่าเป็นทิศพิเศษเป็นทิศที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกมีพระอรหันต์มากมายคนที่ปปนิพพานได้เขาเรียกพระอรหรันต จะตายเมื่อเป็นพระวาทจะตายเมื่อเป็นพระก็ตามก็ต้องถึงอรหันก่อนเมื่อถึงอรหันก่อนแล้วก็ตายตายแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นร่างกายเป็นแก้วหมดเมืองก็เป็นแก้วสถานที่อยู่แคลาไปได้ยับถ้าจะมาก็นึกในใจว่าเราข้อนี้ไปเยอะตอนก่อนก็ดีสอนดีมาตอนนี้ที่จะไปมากไปแล้วแ่ก็ไม่ค้านฟังแล้วก็ยิ้ม ท่นกคุยต่อไปว่าเมื่อคืนนี้ท่นขี่ม้ากแก้วไปเมืองนิพ่านข้าวเขาแวแล้วลต่อมาคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าท่านคงจะทราบว่าท่านไม่งงเท่าเด็กรับใช้ขนาดรู้นิพพานได้แล้วย่างอื่นก็ต้องรู้หมดแต่ความจริงคำมารู้หมดในที่นี้นะบรรดาท่านบริษัทไม่เสยรู้เท่าพระพุทธเจ้าแต่สุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควรจะรู้ก็สามารถรู้หมด ่านก็เลยบอกว่าเธอเธอดูดาวดวงนี้นะดาวดวงนี้สุกสว่างมากว่าเดี๋ยวฉันจะทําให้ดาวนี้ได้ปรีลงอยากค่อยๆหลีลงจนงั้งมองเห็นแสงดาวท่านชี้ให้ดูแล้วก็มองต่อไปตอนนี้เริ่มหลีละเริ่มหลีละแสงดาวก็หลีไปตามเสียงของท่านในที่สุดหลีที่สุดเห็นแสงดาว ท่านถามว่าเวลานี้ทุกคนเห็นแสงดาวไหมก็รับพี่น้องไม่เห็นแสงขอรับถ้าบอกว่าตอนนี้ไปดาวจะเริ่มค่อยๆสว่างขึ้นทีละลอยๆจนทั้งถึงที่สุดนั่นก็เป็นปตายนั้นพอท่านทําถึงตอนนี้ก็เกิดความเข้าใจว่าข่าวความดีที่วิชาความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่ได้นหนึ่งในล้านที่ท่านมีแล้ว ดังคําว่านิพพานมันต้องมีแน่ท่านมีความสามารถอย่างนี้เกินที่เราจะูดคิดครูบาอาจารย์ต่างๆที่ศึกษามาในด้านกรรมฐา,านก็ดีแล้วที่ศึกษาคุยกันมาก็ดีที่ท่านรู้จริงท่านก็ไม่ปฏิเสธนิพพานคําว่านิพพานศูนย์ท่านไม่ยอมพูดไปถามท่านเขาว่าถามนิพพานศูนย์หรือท่านนี่งันสุดทที่สุดก็ไปถามสององค์คือหลวงพ่อฟานกับหลวงพ่อหลง ถามวานิพานศูนย์หรือท่านตอบว่าถ้าคนใดศูนย์จากนิพานคนนั้นก็เรียกนิพันศูนย์แต่คนไหนไม่ศูนย์จากนิพานคนนั้นก็เรียกนิพานไม่ศูนย์ก็ลงกว่า,วานิพันธ์ไม่ศูนย์แน่ที่ต่อมาพระพ่อสดท่านยืนยันเอาจริงจีดังจริงจังต่อมาท่านสงเคราะห์คืนนั่นเอง ท่านก็สงเคราะห์บอกว่าเรื่องต้องการทราบนิพนา์เขาทํากันอย่างนี้ท่านก็แนะนําวิธีการเขาท่านรู้สึกไม่ยากเพราะเราเดินจะมาเดิอนอยแล้วตามพื้นฐานต่างๆท่านบอกว่าใช้กําลังใจอย่างนี้ทาอารมณ์แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้ทําตามท่านทุกอย่างเวลาผ่านไปประมาณทักสิบนาทีรู้สึกว่านานมากหน่อย ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธนิพพานมีอยู่เอ็นิพพานเป็นแกว้วแผ่วคาบริยับพระนิพพานทั้งหมดเป็นแก้วหมดแต่ไม่ใช่แก้วปั่นเป็นแก้วเดินได้คือเปล่งเปล่ง,ลงแผ่วคาเป็นแกว้วสวยงามระยับทุกอย่างที่ผู้ตีนึกถึงบุญคุณของพ่อสรัท่าจะไม่หายได้มีคุณมากตรวความเวลานั้นเราอย่าเป็นคนโง อาจจะมีจิตดำถึมทึกเกิดความจริงเขาพูดตามความบิงเวลานั้นจิตไม่ดำจิตใสเป็นแก้วแต่การแผ่วพราวของจิตไม่มีการสาสเป็นแก้วในะเวลานั้นเป็นฌานโลกีฌานสูงสุดใช่กำลังนั้นจะเพราะเวลาในฌะานโลกีนี้เอาจริงเอาจังจะไม่ได้นะะเอาตลอดเวลานี้ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์และท่านก็นสั่งว่าหลังจากนี้ต่อไปทุกทุกปวงจงทาอย่างนี้ติดต่อยิงนิพพานทุกวันตามที่ควรทาได้อย่างน้อยที่สุดจงพบนิพพานสองครั้งคืนหนึ่งเช้ามืดจะเป็นการทีสองก่อนหลังจากนี้ไปเธอกลับไปแล้วสีหลังกลับมาหาฉันใหม่ฉันจะสอนเมื่อได้ลีลามาอย่างแน่นแล้วกลับ มหาคุมาจาย์เดิมคือหลวงพ่อปาน <c oughs> พอขึ้นจากเรือก็ปลายกุดพบหลวงพ่อปานอยู่หน้าท่าท่านเห็นหน้าได้ท่านก็ยิ้มว่ายังไงพ่อนักปราชทั้งหลายเจอนิพานแล้วใช่ไหมตกใจก็ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือครับบอกเออข้าไม่ทราบหรือว่าเทวดาเขามาบอกเพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วมานี่หลวงพ่อสดฝึกพวกเองเปน,นิพานใช่ไหม ก็กลาบเรียนเทวาใจขอรับท่านบอกท่านแหละเป็นของจริงของจริงมีตามนั้นหลวงพ่อสดจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ก็ถามว่าถ้านหลวงพ่อจะสอนเองจะได้ไหมท่านก็ตอบว่าฉันสอนเองก็ได้แต่ปากพวกเธอมันมากมันพูดมากดีไม่ดีก็พูดไปพูดมางานเขางฉันก็มากงานก่อสร้างก็เยอะงานรักษาคนก็ไปติด อาณาสาคนมีเป็นโรคก็เป็นประจำวันไม่มีเวลาว่างถ้าเธอไปพูดเรื่องนิพพานฉันสอนเข้าฉันก็ไม่มีเวลาอยู่เวลาจะาารักษาคนก็จะไม่มีเวลาที่จะกอ่อสร้างวัดต่างๆก็ไม่มีฉันหวังจะสงเคห์ในด้านนี้เพียงที่ยกเพียงได้สง่งคนเธอไปหาหลวงพ่อสดก็ถามว่าหลวงพอ่อสดกับหลวงพอรู้จักกันดีหรือก็ท่านก็นตอบว่า รู้จักกันดีมากเคยไปสอบซ้อมกรรมาฐานด้วยกันสอบกันไปสอบกันมาแล้วต่างคนต่างตันเสมอกันก็รวมความว่ากำลังไล่เรียกกันนี้บรรดาแทนพุทธริชนี้จุดหนึ่งที่จะมาแสดงที่ความโอกับคูบา,ายาจ